สำหรับลูกสาว น้องคิตตี้มาเป็นเซ็ตกระเป๋าเลย ได้อะไรบ้างมาดูเลย แป้งพัฟคิตตี้ตลับ glitter วิงวิงแอบมองคุณแม่มานานแล้วก็อยากจะมีแป้งตลับเป็นของตัวเองบ้าง ได้มาแล้ว แต่งไปเลยค่ะลูกค้าโปะปิแปะโปะแป้งข้าวเนื้อนุ่มไม่ต้องกลัวบาดผิว นี่แค่แป้งก็กรี๊ดแล้วค่ะ ไปต่อกันที่ palette สีน่ารักสดใสมาก palette ตลับนี้ได้ทั้งทาตาทาแก้ม palette สีพาสเทลน่ารักระยิบระยับ ตลับนี้คือแต่งตาแต่งแก้มได้สนุกมาก อุ้ยสวยอะไรเบอร์นั้นคะลูก ก็คนมันฟินน่ะนะคะคุณแม่ ไม่ว้าวยังไงไหว คนสวยอย่างหนูใครจะไปอดใจได้ กอดไปเลยสิคะ สีเล็บก็มาค่ะคุณแม่ สีทาเล็บที่มี glitter วิงวับระยิบระยับโอ้ยสวยไม่หยุดเลยค่ะหน้ายันเล็บ ลิปก็มาค่ะ ไม่ใช่ลิปธรรมดานะคะ เป็นลิปเจลลี่ฉ่ำวาวใสวิ้งมี glitter ได้แป้งแต่งหน้าไปอีก ห้า แท่ง น่ารักและคุ้มขนาดนี้ต้องจัดแล้วค่ะ
นี่นะคะ เป็นน้องลิป
คิตตี้ตัวนี้โอ้
โอ ยเปิดออกมาน่ารักคุณแม่แพตตี้สวัสดีเลย
ย สะอาดและปลอดภัยกว่านี้ไม่มีแล้วแม่ดูความแบบลิปเก็บแบบ นี่แหละไม่ต้องมาใช้ลิปแม่หักแล้วหักอีก
น่ารักไหม ลิปคุณแม่ก็จะไม่หักนะคะ
แม่ปิวนี่ไม่ใช่ขนมเหรอคะ
เป็นลิปเจลลี่ค่ะที่ลูกๆก็อยากได้สีน่ารักอ่ะ
โอ้ย มันจะมีสีเหรอแม่ปิว
เป็นสีอ่อนๆที่แบบว่าคิตตี้คิตตี้ผู้ดีผู้ดีแล้วมีความวาว
อ้าวทุกคน อย่า ประเมินน้อง
ลิปเจลลี่
ว่าน้องไม่มีสีเราดูอย่างนี้เหมือนใส่แม่
น่ารักไหมคะ
อันนี้มันเอางี้เนื้อสัมผัสเหมือน lip oil แต่ไม่หนักแต่ไม่หนักเท่า
เออเออเหมือนลิปออยล์ ค่ะ
มันเหมือนลูกครึ่ง gloss ผสมออก lip oil เฮ้ยแม่เขาเคลือบปากเราว่าเราว่าผักหวานอมแล้วแบบทาทั้งวันดูดิแม่ดู
น่ารักมาก ไงล่ะ บ้านไหนมีลูกสาวจะรู้ดีว่ามันจะแบบเห็นเราจะอารมณ์ไหนนะคะ
แม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูแม่ดูน้องอ่ะเห็นอันนี้เห็นชัดนะดูดิ
เป็นลิปเจลลี่ค่ะ
ไม่แม่อันนี้เราทาแม่ปีเห็นว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ลงน้ำหนักแล้วเราทาทีเดียว
สีน่ารักมาก อืมแค่นี้เองน่ารัก่
แม
น่ารักมาก
ถ้าเรามีอันนี้นะเฮ้ย
เด็กๆก็จะชอบแบบนอกจากจะเห็นสีแล้วนะยังต้องการความแบบวาว
แม่ดูดูดิ
ต้องการความวาวใสใสฉ่ำไปอีกนะคะ
เล่นแสงเนาะอ่ะซื้ออันนี้เพราะว่า
เห็นว่าได้ถึงห้าชิ้นนะคุณแม่แพตตี้เป็นกระเป๋าสะพายก็ได้กระเป๋าถือก็ได้ครบและคุ้มสุด
ใช่อุ้ย เขาวาวาวทุกชิ้นเลยเหมือน
นี่เลยค่ะคุณแม่ชุดแต่งหน้าสำหรับลูกสาว น้องคิตตี้มาเป็นเซ็ตกระเป๋าเลย ได้อะไรบ้างมาดูเลย แป้งพัฟคิตตี้ตลับ glitter วิงวิงแอบมองคุณแม่มานานแล้วก็อยากจะมีแป้งตลับเป็นของตัวเองบ้าง ได้มาแล้ว แต่งไปเลยค่ะลูกค้าโปะปิแปะโปะแป้งข้าวเนื้อนุ่มไม่ต้องกลัวบาดผิว นี่แค่แป้งก็กรี๊ดแล้วค่ะ ไปต่อกันที่ palette สีน่ารักสดใสมาก palette ตลับนี้ได้ทั้งทาตาทาแก้ม palette สีพาสเทลน่ารักระยิบระยับ ตลับนี้คือแต่งตาแต่งแก้มได้สนุกมาก อุ้ยสวยอะไรเบอร์นั้นคะลูก ก็คนมันฟินน่ะนะคะคุณแม่ ไม่ว้าวยังไงไหว คนสวยอย่างหนูใครจะไปอดใจได้ กอดไปเลยสิคะ สีเล็บก็มาค่ะคุณแม่ สีทาเล็บที่มี glitter วิงวับระยิบระยับโอ้ยสวยไม่หยุดเลยค่ะหน้ายันเล็บ ลิปก็มาค่ะ ไม่ใช่ลิปธรรมดานะคะ เป็นลิปเจลลี่ฉ่ำวาวใสวิ้งมี glitter ได้แป้งแต่งหน้าไปอีก ห้า แท่ง น่ารักและคุ้มขนาดนี้ต้องจัดแล้วค่ะ
ๆนี่นะคะเป็นน้องลิป
คิตตี้ตัวนี้โอ้
โอ ยเปิดออกมาน่ารักคุณแม่แพตตี้สวัสดีเลย
ย สะอาดและปลอดภัยกว่านี้ไม่มีแล้วแม่ดูความแบบลิปเก็บแบบ นี่แหละไม่ต้องมาใช้ลิปแม่หักแล้วหักอีก
น่ารักไหม ลิปคุณแม่ก็จะไม่หักนะคะ
แม่ปิวนี่ไม่ใช่ขนมเหรอคะ
เป็นลิปเจลลี่ค่ะที่ลูกๆก็อยากได้สีน่ารักอ่ะ
โอ้ย มันจะมีสีเหรอแม่ปิว
เป็นสีอ่อนๆที่แบบว่าคิตตี้คิตตี้ผู้ดิบผู้ดีแล้วมีความวาว
อ้าวทุกคน อย่า ประเมินน้อง
ลิปเจลลี่
ว่าน้องไม่มีสีเราดูอย่างนี้เหมือนใส่แม่
น่ารักไหมคะ
อันนี้มันเอางี้เนื้อสัมผัสเหมือน lip oil แต่ไม่หนักแต่ไม่หนักเท่า
เออเออเหมือนลิปออยล์ ค่ะ
มันเหมือนลูกครึ่ง gloss ผสมออก lip oil เฮ้ยแม่เขาเคลือบปากเราว่าเราว่าผักหวานอมแล้วแบบทาทั้งวันดูดิแม่ดู
น่ารักมาก ไงล่ะ บ้านไหนมีลูกสาวจะรู้ดีว่ามันจะแบบเห็นเราจะอารมณ์ไหนนะคะ
แม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูแม่ดูน้องอ่ะเห็นอันนี้เห็นชัดนะดูดิ
เป็นลิปเจลลี่อุ้ยแม่สีน่ารักมาก
ไม่เขามีอันนี้เราทาแม่ปิวเห็นว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ลงน้ำหนักแล้วเราทาทีเดียว
อืมแค่นี้เองน่ารัก่
แม
น่ารักมาก
ถ้าเรามีอันนี้แล้วเฮ้ย
เด็กๆก็จะชอบแบบนอกจากจะเห็นสีแล้วนะยังต้องการความแบบวาว
แม่ดูดูดิ
ต้องการความวาวใสใสฉ่ำไปอีกนะคะ
เล่นแสงเนาะอ่ะซื้ออันนี้เพราะว่า
จะเห็นว่าได้ถึงห้าชิ้นนะคุณแม่แพตตี้เป็นกระเป๋าสะพายก็ได้กระเป๋าถือก็ได้ครบและคุ้มสุดๆ
ใช่อุ้ย เขาวาววาวทุกชิ้นเลยเหมือน
นี่เลยค่ะคุณแม่ชุดแต่งหน้าสำหรับลูกสาว น้องคิตตี้มาเป็นเซ็ตกระเป๋าเลย ได้อะไรบ้างมาดูเลย แป้งพัฟคิตตี้ตลับ glitter วิงวิงแอบมองคุณแม่มานานแล้วก็อยากจะมีแป้งตลับเป็นของตัวเองบ้าง ได้มาแล้ว แต่งไปเลยค่ะลูกค้าโปะปิแปะโปะแป้งข้าวเนื้อนุ่มไม่ต้องกลัวบาดผิว นี่แค่แป้งก็กรี๊ดแล้วค่ะ ไปต่อกันที่ palette สีน่ารักสดใสมาก palette ตลับนี้ได้ทั้งทาตาทาแก้ม palette สีพาสเทลน่ารักระยิบระยับ ตลับนี้คือแต่งตาแต่งแก้มได้สนุกมาก อุ้ยสวยอะไรเบอร์นั้นคะลูก ก็คนมันฟินน่ะนะคะคุณแม่ ไม่ว้าวยังไงไหว คนสวยอย่างหนูใครจะไปอดใจได้ กอดไปเลยสิคะ สีเล็บก็มาค่ะคุณแม่ สีทาเล็บที่มี glitter วิงวับระยิบระยับ โอ้ยสวยไม่หยุดเลยค่ะหน้ายันเล็บ ลิปก็มาค่ะ ไม่ใช่ลิปธรรมดานะคะ เป็นลิปเจลลี่ฉ่ำวาวใสวิ้งมี glitter ได้แป้งแต่งหน้าไปอีกห้าแท่ง น่ารักและคุ้มขนาดนี้ต้องจัดแล้วค่ะ
นะคะเป็นน้องลิปคิตตี้ตัวนี้โอ
โอ้
ยเปิดออกมาน่ารักคุณแม่แพตตี้สวัสดีไม่เลย
ย สะอาดและปลอดภัยกว่านี้ไม่มีแล้วแม่ดูความแบบลิปเก็บแบบ นี่แหละไม่ต้องมาใช้ลิปแม่หักแล้วหักอีก
น่ารักไหม ลิปคุณแม่ก็จะไม่หักนะคะ
แม่ปิวนี่ไม่ใช่ขนมเหรอคะ
เป็นลิปเจลลี่ค่ะที่ลูกๆก็อยากได้สีน่ารักอ่ะ
โอ้ย มันจะมีสีเหรอแม่ปิว
เป็นสีอ่อนๆที่แบบว่าคิตตี้คิตตี้ผู้ดิบผู้ดีแล้วมีความวาว
อ้าวทุกคน อย่า ประเมินน้อง
ลิปเจลลี่
ว่าน้องไม่มีสีเราดูอย่างนี้เหมือนใส่แม่
น่ารักไหมคะ
อันนี้มันเอางี้เนื้อสัมผัสเหมือน lip oil แต่ไม่หนักแต่ไม่หนักเท่า
เออเออเหมือนลิปออยล์ ค่ะ
มันเหมือนลูกครึ่ง gloss ผสมออก lip oil เฮ้ยแม่เขาเคลือบปากเราว่าเราว่าผักหวานอมแล้วแบบทาทั้งวันดูดิแม่ดู
น่ารักมาก ไงล่ะ บ้านไหนมีลูกสาวจะรู้ดีว่ามันจะแบบเห็นเราจะอารมณ์ไหนนะคะ
แม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูแม่ดูน้องอ่ะเห็นอันนี้เห็นชัดนะดูดิ
เป็นลิปเจลลี่อุ้ยแม่สีน่ารักมาก
ไม่เขามีอันนี้เราทาแม่ปิวเห็นว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ลงน้ำหนักแล้วเราทาทีเดียว
อืมแค่นี้เอง น่ารัก
แม่
น่ารักมาก
ถ้าเรามีอันนี้แล้วเฮ้ย
เด็กๆก็จะชอบแบบนอกจากจะเห็นสีแล้วนะยังต้องการความแบบวาว
แม่ดูดูดิ
ต้องการความวาวใสใสฉ่ำไปอีกนะคะ
เล่นแสงเนาะอ่ะซื้ออันนี้เพราะว่า
จะเห็นว่าได้ถึงห้าชิ้นนะคุณแม่แพตตี้เป็นกระเป๋าสะพายก็ได้กระเป๋าถือก็ได้ครบและคุ้มสุดๆ
ใช่อุ้ย เขาวาววาวทุกชิ้นเลยเหมือน
นี่เลยค่ะคุณแม่ชุดแต่งหน้าสำหรับลูกสาว น้องคิตตี้มาเป็นเซ็ตกระเป๋าเลย ได้อะไรบ้างมาดูเลย แป้งพัฟคิตตี้ตลับ glitter วิงวิงแอบมองคุณแม่มานานแล้วก็อยากจะมีแป้งตลับเป็นของตัวเองบ้าง ได้มาแล้ว แแต่งไปเลยค่ะลูกค้าโปะปิแปะโปะ แป้งข้าวเนื้อนุ่มไม่ต้องกลัวบาดผิว นี่แค่แป้งก็กรี๊ดแล้วค่ะ ไปต่อกันที่ palette สีน่ารักสดใสมาก palette ตลับนี้ได้ทั้งทาตาทาแก้ม palette สีพาสเทลน่ารักระยิบระยับ ตลับนี้คือแต่งตาแต่งแก้มได้สนุกมาก อุ้ยสวยอะไรเบอร์นั้นคะลูก ก็คนมันฟินน่ะนะคะคุณแม่ ไม่ว้าวยังไงไหว คนสวยอย่างหนูใครจะไปอดใจได้ กอดไปเลยสิคะ สีเล็บก็มาค่ะคุณแม่ สีทาเล็บที่มี